สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับน้องฟ้าพระเครื่องค่ะ วันนี้นะคะ EP ที่ 637 แล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราไม่ค่อยจะได้เจอกันเลยนะคะพี่ๆสำหรับช่วงนี้นะคะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้แม่ค้าก็อาจจะติดธุระหรือว่าติดงานบ้างนิดหน่อยนะคะพี่ๆนานๆเรามาเจอกันสักหนึ่งครั้งนะคะแม่ค้าก็เลยเปิด EP พิเศษให้กับพี่ๆในวันนี้นะคะสำหรับ EP ที่ 637 นะคะเราก็มาเปิด EP 80 บาททุกรายการกันเหมือนเดิมค่ะพี่ๆเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ 80 บาททุกรายการค่ะค่าส่งบ้านละ 50 บาทนะคะปลายทางบวกเพิ่ม 20 เหมือนเช่นเดิมเลยค่ะพี่ๆทั้งหมด 50 รายการเลยนะคะวันนี้มีแม่ค้าก็ลงช็อตไปแล้วบ้างนะพี่ๆก็อาจจะได้ชมในช็อตมาแล้วบ้างค่ะยังไงนะคะถูกใจองค์ไหนอย่าลืมนะคะ add ไลน์ที่พระฟ้า123นะคะ ID ไลน์เดิมนะจ๊ะพี่ๆ ID ไลน์เดิมจ้าแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็เบอร์เดิมนะคะ 084-362-2490 เหมือนเช่นเคยเลยนะคะค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกในการ add ไลน์นะคะก็สามารถโทรมาปิดพระได้นะจ๊ะถ้าประสงค์อยากจะปิดพระนะจ๊ะก็อย่าลืมนะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ค่ะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะจ๊ะสำหรับพี่ๆที่ ไม่ต้องพิมพ์ ID ไลน์ให้ยุ่งยากนะจ๊ะวันนี้80 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ตามนะคะค่าส่งบ้านละ50 บาทค่ะปลายทางนะคะแม่ค้าขอบวกเพิ่ม20 บาทนะคะสำหรับพี่ๆที่ สะดวกปลายทางนะคะปลายทางขอคนพร้อมรับนะถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งสั่งปิดนะจ๊ะ วันนี้นะคะก่อนชมคลิปค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้ากันด้วยนะคะ มาเริ่มที่หมายเลขหนึ่งวันนี้ไม่ได้ส่องเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆวันนี้แม่ค้าไม่ได้ส่องให้ดูเหมือนเดิมเนาะแต่เราจะไปกันช้าๆนะคะองค์ไหนที่พี่ๆอยากจะขอภาพเพิ่มเติมนะก็สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะเพราะว่าแม่ค้า ถ่ายรูปไว้ให้นะคะ หมายเลขที่1นะคะมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะพระสมเด็จรายการที่1จากพี่ๆพระสมเด็จนะจ๊ะแม่ค้าไม่มีข้อมูลให้นะให้พี่ๆพิจารณาแล้วก็ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ถ้าพี่ๆอยากจะประสงค์อยากจะปิดนะคะ เวลาแคปภาพหน้าจอรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆหมายเลข1ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่2นะคะอย่าลืมนะคะ add ไลน์ที่น้องฟ้าพระฟ้า123นะจ๊ะพี่ๆพระฟ้า123ค่ะ รายการที่2นะวันนี้ทั้งหมด50รายการจากพี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะ add ไลน์ที่พระฟ้า123นะจ๊ะหมายเลขที่2ค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่3เราเริ่มที่พระสมเด็จกันเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆลองดูรายละเอียดให้ดีนะคะชอบปิดไม่ชอบผ่านค่ะ เราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะแต่ว่าแม่ค้าก็ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะพี่ๆยังอยู่กับพี่ๆอยู่นะคะวันไหนมีพระดีๆสวยๆหรือว่าอยากจะเปิด EP พิเศษแบบนี้แม่ค้าก็จะมาเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องน้องฟ้าด้วยนะคะ หมายเลขที่3ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่4ค่ะถ้าน้องฟ้ามีเวลาเยอะๆนะคะน้องฟ้าก็จะมาลงคลิปให้พี่ๆบ่อยขึ้นกว่านี้นะคะซึ่งจากช่วงนี้ก็อาจจะติดงานบ้างนะคะพี่ๆก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับพี่ๆท่านใดที่รอชมคลิปของช่องของแม่ค้านะคะ อันนี้รายการที่4นะคะพี่ๆพระสมเด็จรายการที่4จ้ะอยากดู ตรงไหนเป็นพิเศษยังไงก็ บอกแม่ค้าได้เลยนะคะแม่ค้าก็จะถ่ายรูปส่งให้พี่ๆได้ดูนะคะ หมายเลขที่5ค่ะ พระสมเด็จรายการที่5นะจ๊ะ หมายเลขที่5ค่ะ ระบุหมายเลขนะจ๊ะพี่ๆเวลาที่จะสอบถามหรือว่าจะปิดพระนะจ๊ะหมายเลขที่6ค่ะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาแม่ค้าลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะจ๊ะ80 บาททุกรายการจ้ะพี่ๆวันนี้80 บาททุกรายการนะคะปลายทางบวกเพิ่ม20 บาทนะคะสำหรับพี่ๆปลายทางนะคะ80ทุกรายการค่ะค่าส่งบ้านละ50 บาทนะจ๊ะพี่ๆปลายทางบวกเพิ่ม20ค่ะ ขอบนะคะ นี่เป็นรายการที่7นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่7ค่ะ หมายเลขที่7นะคะ ไปต่อเลยค่ะที่รายการที่9ไหมคะอาจจะไม่ได้ส่องให้ดูนะจ๊ะพี่ๆวันนี้ อยากจะดูรายการไหนนะคะก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้เลย ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่8ค่ะ ต่อไปนะคะหมายเลขที่9ค่ะ พระสมเด็จรายการที่9ค่ะพี่ๆ หมายเลข9นะคะ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่ 084-362-2490 นะคะหรือแอดไลน์ที่พับฟ้า123นะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ค่ะ หมายเลขที่10ค่ะ ด้านหลังนะจ๊ะ รายการไหนที่แม่ค้าเร็วไปนะคะก็ต้องขออภัยด้วยพี่ๆก็ สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ หมายเลขที่10ค่ะขออภัยหมายเลขที่11จ้ะ มาต่อหมายเลขที่11กันเลยนะคะวันนี้ไม่ได้ส่องให้ดูนะจ๊ะพี่ๆ พิจารณาไป ช้าๆพร้อมๆกัน พระสมเด็จไหมคะไม่มีข้อมูลให้พี่ๆนะจ๊ะ พี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะ หมายเลขที่11นะคะ ไปต่อค่ะที่หมายเลขที่12 หมายเลขที่12นะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากนะคะพี่ๆไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ หมายเลขที่12ค่ะ รายการต่อไปกันเลยค่ะหมายเลขที่13นะจ๊ะ พระสมเด็จรายการที่23 13ค่ะขออภัยค่ะหมายเลขที่13นี่นะคะ แคปภาพหน้าจอแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเวลาที่จะสอบถามรายละเอียด หมายเลข14ค่ะ พระช่องเราตรงปก 100% นะจ๊ะพี่ๆแม่ค้ารับประกันตรงปกแน่นอนค่ะ โอนเงินได้รับพระชัวร์นะคะ อาจจะส่งเร็วส่งช้าบ้างบางทีอยู่ที่ขนส่งนะจ๊ะพี่ๆ หมายเลขที่14ค่ะ ไปต่อหมายเลขที่15กันค่ะ รายการที่15นะคะ หมายเลข15ค่ะ หมายเลข20ค่ะ รายการที่20นะคะขออภัยค่ะรายการที่16ค่ะเอ๊ะแม่ค้าเป็นอะไรนะคะวันนี้เบลอไปนิดนึงนะขออภัยนานๆมาเจอกันทีนะคะตื่นเต้น หมายเลขที่16ค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่16จ้ะ ไปต่อเลยที่รายการที่17นะคะ พระสมเด็จรายการที่17ค่ะ ชอบรายการไหนนะคะแคปภาพหน้าจอก็ได้นะจ๊ะพี่ๆหรือจะส่งไลน์มาถามแม่ค้าได้เลยนะคะ ระบุหมายเลขให้ถูกต้องนะจ๊ะพี่ๆ หมายเลขที่17ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่18ค่ะ แนวแตกๆนิดนึงนะคะ รายการที่18นะคะ ไปต่อเลยค่ะรายการที่19หมายเลข19ค่ะ หอกนะคะด้านหลัง รายการที่19ค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่20นะคะ พระสมเด็จรายการที่20ค่ะ นี่นะคะหมายเลขที่20หมายเลขที่21ค่ะ ตามนี้เลยนะคะพี่ๆหมายเลขที่22นะคะรายการที่22ค่ะ รายการไหนถูกใจโดนใจนะคะสอบถามได้ก่อนแต่พี่ๆไม่ปิดพระไม่เป็นไรนะคะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้ค่ะ ต่อไปรายการที่23ค่ะ วันนี้ไม่ได้ส่องให้ดูนะคะ80 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆ80ทุกรายการค่าส่งบ้านละ50 บาทปลายทางบวกเพิ่ม20นะคะ หมายเลขที่28อย่าเพิ่ง23นะคะขอไปเอ๊ะแม่ค้าวันนี้เป็นอะไร หมายเลขที่24กันค่ะไปที่24นะ พระสมเด็จรายการที่24นะจ๊ะ ไม่ได้มาลงนานนะคะพูดก็ไม่ค่อยจะถูกแล้วนะตอนนี้หมายเลขที่24จ้ะพี่ๆขออภัยพี่ๆด้วยนะจ๊ะไม่งงเนาะ หมายเลข25จ้ะ25สวยมากนะคะพระสมเด็จรายการที่25จ้ะวันนี้ไม่ได้ส่องให้ดูนะ25นะจ๊ะพี่ๆค่ะรบกวนแบบว่า แอดไลน์หรือโทรมาถามนะคะถ้าพี่ๆปิดใต้คอมเมนต์นะบางทีพี่ๆปิดไม่ทันก็คือ แม่ค้าไม่เห็นแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆหรือเห็นก็มาเห็นช้าแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็อาจจะไม่ทันหรือว่าแม่ค้าไม่เห็นก็ไม่ได้ปิดนะคะพี่ๆบางทีพี่ๆโทรเลยค่ะรบกวนโทรนะคะหรือว่า แอดไลน์เลยค่ะพี่ๆจะได้ปิดพาแน่นอนนะคะถ้าพี่ๆคอมเมนต์บางทีแม่ค้าไม่ได้เข้ามาชมไม่เข้ามาดูอย่างนี้ก็ไม่เห็นนะ อ่ะรายการนี้26ค่ะเป็น หลวงพ่อผาดนะคะพี่ๆพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อผาดค่ะ วัดบ้านกวดนะคะบุรีรัมย์อันนี้เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ80 บาทนะจ๊ะพี่ๆ80 บาททุกรายการรายการที่26นะคะ ค่าส่งบ้านละ50 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม20 บาทจ้ะ หมายเลขที่27เป็นพระเปิมนะคะ พระเปิมรายการที่27ค่ะ ต่อไปค่ะ28นะคะมาที่พระซุ้มกอนะคะ เนื้อเก่ามากนะคะซุ้มกอรายการที่28นะจ๊ะพี่ๆรายการที่28ค่ะเนื้อดินนะจ๊ะ หมายเลขที่28จ้ะ ต่อไปหมายเลขที่29เป็นพระรอดค่ะพี่ๆ พระรอดนะคะรายการที่29นะคะ หมายเลข29ค่ะ30ค่ะ เป็นพระสังฆจายจ้ะพี่ๆเป็นเนื้อดินนะคะ พระสังฆจายเนื้อดินนะคะ รายการที่ 29 เนื้อเก่ามากเลยนะจ๊ะ ถ้าอยากจะดูภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ แอดไลน์นะคะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยจ้ะ หมายเลขที่ 30 ค่ะ ไปต่อหมายเลขที่ 31 กันเลยค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่ออิ่มนะคะ พี่ๆ เป็นพระผงนะคะ รูปหยดน้ำนะคะ หลวงพ่ออิ่มค่ะ วัดศรีขาวนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ หมายเลขที่ 31 ต่อไป 32 นะคะ เป็นปางลีลานะคะ เนื้อสีดำจ้ะพี่ๆ ด้านหลังนะจ๊ะ หมายเลขที่ 32 33 หลวงพ่อโตค่ะพี่ๆ พระเนื้อดินนะคะ พิมพ์หลวงพ่อโตกุปางกระทิงค่ะ เก่าแล้วก็สวยนะคะ หมายเลข 33 ต่อไป 34 ค่ะ เป็นพระสังฆจายนะคะ กูวัดเงินคลองเตยค่ะพี่ๆ หมายเลข 34 นะคะ ต่อไป 35 เป็นพระปิดตาค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผงจ้ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะจ๊ะ35 ค่ะ ต่อไปค่ะ 36 ค่ะ เป็นพิมพ์ชลูดนะคะ พี่ๆ พระปิดตานะคะ ลงลักชุบลักนะคะ เนื้อผงนะคะ ชุบลักนะคะ พิมพ์ชลูดค่ะ หมายเลข 36 ต่อไป 37 ก็เช่นกันนะจ๊ะ เป็นพระปิดตานะคะ พิมพ์ชลูดค่ะ เนื้อผงลงรักเก่าติดทองเก่านะจ๊ะ หมายเลขที่ 37 ต่อไปค่ะ 38 นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะพี่เอ เป็นพระเจ้าสัวขออภัยค่ะ เป็นเจ้าสัวนะคะ เนื้อโลหะ ตัดช่อแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลังมียันนะคะพี่ๆ ด้านหลังมีจานนะ ไม่ค่ะพูดผิด ด้านหลังมีรอยจานนะคะ นี่นะคะ หมายเลขที่ 38 ต่อไป 39 ค่ะ 39 นะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ เป็นพระกุเช่นกันนะคะ รายงานนี้เป็นพระกุ แต่ไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ หมายเลขที่ 39 เป็นเนื้อชินนะคะ ตรงปกตามนี้นะจ๊ะพี่ๆ ตามองค์นี้ได้เลย ถ้าเกิดพี่ๆปิด ก็ระบุหมายเลขให้ดีนะจ๊ะ รับประกันตรงปกนะจ๊ะ 40 ค่ะ หลวงปู่สุขค่ะ นี่ เป็นเนื้อชินนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆเนื้อชินนะจ๊ะหมายเลขที่40ต่อไป41ค่ะหลวงพ่อไปค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ เนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะ ตรงปก 100% นะคะตามที่แม่ค้าให้ดูเลยเราอาจจะไม่ได้ส่องนะคะวันนี้เพราะว่ามีหลายรายการแต่ว่าแม่ค้าก็ให้พี่ๆดูไปช้าๆนะคะแล้วก็พิจารณาตามๆกันไปนะคะถ้าเกิดรายการไหนที่ถูกใจนะคะก็มาแบ่งปันกับแม่ค้ากันไปได้เลยวันนี้เราเปิดราคาแบ่งปันเบาๆมากๆเลยค่ะที่80 บาททุกรายการค่ะ 42เป็นหลวงจอบพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ หมายเลขที่42 43เป็นพระพุทธรูปนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปหล่อนะคะเก่าค่ะเนื้อเก่าเนื้อสวยนะคะพี่ๆสวยนะคะรายการนี้สวยมากๆเลย ใครที่ชอบสะสมก็ลอง พิจารณาไปสะสมดูนะคะ วันนี้เปิดเบาๆมากๆแบ่งปันที่เบามากๆลงนี้องค์นี้44เราลงช็อตไปนะคะเมื่อสักครู่ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบรุ่นนะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบรุ่นค่ะ หมายเลขที่44นะคะ นี่นะคะ44ค่ะ45นะคะก็เป็นรูปหล่อเช่นกันค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่ๆ หมายเลขที่45ที่แม่ค้าให้ดูเร็วไม่ใช่ว่าพระแม่ค้างุ้นงี้อะไรพี่ๆแต่ว่า คือ หลายรายการนะจ๊ะ ก็ถ้าดูช้าๆไปเดี๋ยวก็นานไปพี่ๆดูไปก็เบื่ออีกเนาะหมายเลขที่46นะจ๊ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อทองเหลืองนะคะ เนื้อเก่ามากค่ะพี่ๆตามนี้เลย ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆสามารถขอภาพเพิ่มเติมพิจารณาเป็น10รอบได้เลยนะคะตอนจะปิด หมายเลขที่47นะจ๊ะเป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันค่ะเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ๆหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะเนื้อเมฆพัดค่ะ80 บาททุกรายการจ้ะพี่ๆแบ่งปันกันไปเบาๆแบบนี้แหละจ้ะ48ค่ะเป็นพระปิดตานะคะยันยุ่งค่ะพี่ๆเนื้อเมฆพัดนะจ๊ะ รายการนี้ไม่ทราบที่นะคะ วันนี้50รายการค่ะรายการละ80 บาท ค่าส่งบ้านละ50 บาทพี่ๆจะปิดกี่รายการก็ตามนะคะค่าส่งบ้านละ50 บาท ส่วนปลายทางแม่ค้าขอบวกเพิ่ม20 บาทนะจ๊ะ48จ้ะ ต่อไป49ค่ะก็เป็นพระปิดตานะคะนี่เป็น พิมพ์เสียนแหลมนะคะเห็นไหมคะพี่ๆหลวงพ่อทานะจ๊ะ วัดพะเนียงแตกค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทานะคะ นี่นะคะหมายเลขที่49รายการสุดท้ายของเรานะจ๊ะเป็นพระพิฆเนศค่ะเนื้อสำริดนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะคะ นี่นะคะ พระพิฆเนศนะคะเก่านะคะพี่ๆตามที่เห็นในคลิปเลยจ้ะพี่ๆของเราตรงปกแน่นอนนะจ๊ะหมายเลข50ค่ะ วันนี้นะคะหมดไปแล้วกับ50รายการใน EP ที่637พี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะก็อย่าลืมแอดไลน์ที่พระฟ้า123หรือว่า กดลิงก์ใต้คลิปนะคะพี่ๆแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแม่ค้าไม่ไปไหนแน่นอนนะคะแล้วก็จะมี EP แบ่งปันเบาๆแบบนี้ให้พี่ๆมาบ่อยๆนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจช่องแม่ค้าด้วยนะคะแล้วก็ สัญญาว่าแม่ค้าไม่ไปไหนแน่นอนยังไงก็จะกลับมาแบ่งปันกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดกระดิ่งด้วยเวลาแม่ค้าลงคลิปพี่ๆจะได้เข้ามาดูทันนะจ๊ะแม่ค้าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ